หลีกหนีความแออัดในเมืองใหญ่มาผ่อนคลายในวันที่แสนธรรมดา ใครที่เริ่มมองหาสถานที่ชิลๆมาพักผ่อนช่วงต้นปี ทะเลปราณบุรีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ อีกทั้งที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอยู่มากมายค่ะ ที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกัน ซึ่งทริปนี้ค่ะ เราใช้เวลาทั้งหมด สองวันหนึ่งคืนเลย จะสนุกสุดฟินแค่ไหน ติดตามได้ใน focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ สนับสนุนโดย ทองสุขพูลวิลล่า ปราณบุรี ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมออกไปพักกายพักใจให้หายเหนื่อยที่ริมทะเลแบบสงบนะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากกรุงเทพกันเลยค่ะ นั่นก็คือที่ปราณบุรีค่ะ ปราณบุรีคือสถานที่ที่แวบเข้ามาในหัวเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ถ้าพูดถึงบรรยากาศของการพักผ่อนบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยไม่แพ้ที่ใดในไทยค่ะ เป็นความรู้สึกที่เมื่อได้มานั่งพัก นั่งมองภูเขา มองทะเล รับลมเย็นๆแล้วสบายใจสบายใจอย่างมาก และก็ยังช่วยเติมพลังชาร์จแบตชีวิตได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ
เสน่ห์ ของปราณบุรีเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่แตกต่างจากสามปีหรือสี่ปีที่ผ่านมา แต่ค่อนข้างที่จะ วางจุดยืนของการท่องเที่ยวได้ชัดเจนแตกต่างจากหัวหินและก็ชะอำมากขึ้นตรงที่ว่า ชะอำก็จะแบ่งเลยว่ากลุ่มคนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น พอเริ่มเป็นวัยทำงานก็จะเที่ยวอยู่ที่หัวหิน พอเริ่มเข้าวัยกลางคนและ มีความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นก็จะเริ่มหาความสงบหาวิถีชีวิตที่เรียบง่ายจริงๆก็จะมาปราณบุรีแลนด์มาร์คของปราณบุรีตอนนี้ก็จะมี เขากะโหลกก็ยังที่เดิม สองก็คือยังเป็นวนอุทยานปราณบุรีที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเป็นคนปูพื้นฐานไว้ทั้งหมด แล้วก็มาเป็นวัดเก่าเขาน้อยที่ตอนนี้พัฒนา จนถึงมีสีสันสะดุดตาแล้วก็มีบรรยากาศ ให้เราชมวิวได้ สวยขึ้น
ปราณบุรีอำเภอเล็กๆที่มีแหล่งธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ แนะนำให้ไปเที่ยวช่วงราวเดือนธันวาถึงเดือนมีนาคมนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคลื่นลมก็จะพัดเย็นสบาย ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราก็พอมีเวลาเหลือเฟือที่ไม่ต้องรีบเข้าที่พักมาก เราแวะไปที่เที่ยวสำคัญสำคัญของเมืองปราณบุรีสำหรับสายคนรักธรรมชาติก็ต้องไม่พลาดนะคะ กับการล่องเรือเที่ยวแม่น้ำปราณกันก่อนเลยค่ะ ไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมง ชื่นชมความสมบูรณ์ของป่า โดยปากอ่าวนะคะก็คือจุดลงเรือค่ะ แต่แอบบอกก่อนนะคะว่าทางลงจะลื่นเอามากๆเลยล่ะค่ะและการล่องเรือครั้งนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณ เมื่อล่องเรือไปตามลำน้ำเรื่อยๆ ก็จะพบกับจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ นั่นก็คือวนอุทยานปราณบุรีค่ะ เมื่อได้เห็นก็ต้องตะลึงกับป่าไม้โกงกางที่เก่าแก่ที่สุดในไทย อายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสะพานไม้ทอดยาวยกระดับให้เราได้เดินชมความสวยงามของธรรมชาติ และทัศนียภาพของป่าโกงกาง ตลอดจนพืชพันธุ์ต่างๆ ภายในอุทยานก็จะมีความเขียวขจีตลอดทางเลยค่ะ โดยตลอดระยะทางที่เดินนะคะ เราจะได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กคล้ายกิ่งไม้หัก นั่นก็คือเสียงของกุ้งดีดขันนั่นเองถ้าจะหาเจ้าของเสียงบอกได้เลยนะคะว่ายากมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะมีขนาด ห้าถึงสิบ เซนติเมตรเท่านั้นในเมืองปราณบุรีนั้นนะคะ นอกจากจะมีป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆแล้ว ที่นี่ก็ยังมีวัดสวยๆอยู่อีกมากมายเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือวัดเก่าเขาน้อย โดยจุดเด่นของวัดนี้นะคะ จะตั้งอยู่บนเขาค่ะ ทำให้เมื่อเรามองออกจากตัวโบสถ์ เราจะสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ที่อยู่รอบๆได้อย่างพาโนรามามีวิหารพระนอนองค์ใหญ่ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถืออีกองค์หนึ่งของทางวัดนะคะ หากยังชมวิวเมืองปราณบุรีไม่จุใจ ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองก็ถือว่าเป็นอีกจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากๆ เพราะเมื่อเรามองลงมาจากด้านบนนะคะ ก็จะเห็นวิวของแม่น้ำปราณบุรี และหมู่บ้านปากน้ำปราณได้แบบชัดๆเลย เที่ยวมาหลายที่จนเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามีที่พักริมเนินเขามาแนะนำกันด้วย ให้บรรยากาศดีสุดๆ เตรียมเก็บกระเป๋าและก็เข้าที่พักกันเลยค่ะ